สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้จะพาท่านผู้ชมมา อัปเดตหน่อตอน อินทผลัมสายพันธุ์ อเวทหารนะครับ ชำไว้ในกระถางนะครับ แยกออกจากต้นแม่แล้วนำมาชำไว้ในกระถางนะครับ เมื่อ เจ็ดเดือนที่แล้วนะครับเจ็ดเดือนที่แล้ว วันนี้ ชำหน่อวันที่สี่ตุลาหกหกนะครับคือช่วงปลายปีที่แล้วนะครับชมครับ ก็ผ่านมาเจ็ดเดือนแล้วนะครับ ก็มีสองหน่อนะครับในจำนวนสี่หน่อที่มียอดตายนะครับแห้งตายนะครับ ก็มีหน่อนี้นะครับนี่ครับ ยอดแห้งตายนะครับ แต่ยังไม่มี ยอดใหม่แทงขึ้นมาทดแทนนะครับท่านผู้ชมนะครับ นะครับ แล้วก็มาดูหน่อนะครับหน่อที่ ยอดนะครับยอดอ่อนหรือยอดแทงขึ้นใหม่นะครับ ไม่เหี่ยวแห้งนะครับไม่เหี่ยวแห้งก็ ยังเหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชมนะครับ ยังไม่มียอดแทงขึ้นมาใหม่นะครับทดแทนนะครับ ก็อีกหน่อหนึ่งนะครับ ที่มียอดอ่อนนะครับแห้งตายนะครับเหี่ยวแห้งตายนะครับนี่ครับ ก็ติดเชื้อรานะครับ สังเกต โคนยอดอ่อนนะครับ เป็นสีดำนะครับน่าจะ ติดเชื้อรานะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็ต้องนำนะครับนำเอนไซม์นะครับยาต่อต้านเชื้อรามาลดนะครับมาลดที่ โคนยอดนะครับ โคนยอด แล้วก็ให้ไหลลงไปใน โคนของหน่อนะครับ ก็แก้ปัญหาไปก่อนนะครับ จะรอดไม่รอดก็ยังไม่รู้นะครับ นะครับถึงแม้ว่ายังไม่ตายก็จริงนะครับ แต่ยังไม่มียอดนะครับแทนแทงขึ้นมาใหม่ทดแทนนะครับท่านผู้ชมนะครับ ยังไม่มีนะครับ คือไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับตั้งแต่ แยกออกจากต้นแม่นะครับนำมาชำนะครับ นำมาชำในกระถางนะครับ ก็คือไม่มียอดนะครับแทงขึ้นมาใหม่นะครับ ไม่มีนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก้านใบนะครับ ในส่วนก้านใบของ ก้านใบอ่อนในช่วงนั้นนะครับ ที่ติดมากับหน่อนะครับ ก็ยัง ไม่แห้ง ไม่เหี่ยวแห้งตายนะครับท่านผู้ชมนะครับ นี่ก็ติดเชื้อรานะครับตรงนี้นะครับ ก็เหลือไม่กี่ก้านใบนะครับก้านใบอ่อน ที่ติดมากับต้นแม่ประมาณ สี่ก้านใบ นะครับ บางหน่อก็มีห้าก้านใบนะครับ แต่ก้านใบที่ออกมาก่อนนะครับก็ เหี่ยวแห้งไปนะครับเหี่ยวแห้งไปตามสภาพนะคุณผู้ชมนะครับ สภาพของหน่อที่นำมาชำนะครับ ระบบรากไม่รู้ว่าจะเดินไหมนะครับท่านผู้ชมนะครับต้องมาดูระบบรากนะครับมาระบบรากนะครับ คือเน่านะครับท่านผู้ชมนะครับ นะครับ ครับเน่านะครับ คือแห้งไปเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับ อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งนะครับที่รากไม่ออกมาเพิ่มนะครับ รากเก่าเน่านะครับ นะครับ ที่ ระบบรากออกนะครับออกในช่วง ตอนหน่อนะครับที่ครบประมาณสี่เดือนหรือหกเดือนนะครับนำมา ปลูกนะครับมาปลูกหรือว่าอนุบาลในกระถางนะครับนะครับ มาชำมาในกระถางแล้วก็นะครับ นี่ระบบรากนะครับที่ติดมากับ ช่วงแยกออกจากต้นแม่นะครับ รากส่วนหนึ่งนะครับ น่าจะเน่านะครับท่านผู้ชมนะครับน่าจะเน่าเป็นส่วนใหญ่นะครับ และระบบรากก็ออกมาช้านะครับ ก็อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งนะครับที่ทำให้ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ของก้านใบนะครับคือไม่มียอด แทงออกมาใหม่ให้เห็นนะครับ ก็จะมีก้านใบเดิมๆนะครับที่ติดมากับหน่อนะครับท่านผู้ชมนะครับ ที่ยังเขียวอยู่นะครับ ก็อาจจะเกิดมาจากนะครับเราก็ให้น้ำทุกวันนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นหน้าฝนนะครับออกอาจจะทำให้ ก้านใบนะครับก้านใบแรกๆนะครับ ที่เขียวอยู่นะครับก้านใบอ่อนนะครับที่ ติดมาจาก หน่อนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็ทำให้ยังเขียวอยู่นะครับ ก็ต้องรอดูกันออกไปนะครับ แล้วก็จะนำนะครับ หน่อ บางหน่อนะครับลงไป ปลูกลงดินเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับถ้าชำไว้ในกระถาง รากนะครับอาจจะไม่เดินนะครับท่านผู้ชมนะครับ อาจจะมีระบบรากบางส่วนเน่านะครับ นะครับตามที่ต้นคลิปผมก็ได้ลงให้เห็นนะครับว่าเน่านะครับ เน่าแห้งไปนะครับ ระบบรากนะครับที่ ติดมานะครับในช่วง แยกหน่อนะครับท่านผู้ชม ออกจากต้นแม่นะครับก็ทำให้ หน่อนั้นไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับก็ไม่ตายก็จริงนะครับแต่ว่าการเปลี่ยนแปลงของ ใบก้านใบนะครับยอดอ่อนนะครับไม่มีแทงขึ้นมาให้เห็นนะครับ ก็มาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับว่าหน่อ ตอนแล้วก็แยกออกมาชำไว้ในกระถางนะครับ นะครับก็มีปัญหาเรื่อง การเจริญเติบโตนะครับหยุดชะงักการเจริญเจริญเติบโตไปนะครับท่านผู้ชมนะครับ คือเจ็ดเดือนแล้วนะครับ หลังจากที่แยกออกจากต้นแม่นำมาชำไว้ในกระถางนะครับ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับสำหรับ ใบนะครับและยอดอ่อน คือออกมาใหม่ให้เห็นนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับขอบคุณทุกกำลังใจครับสวัสดีครับ